กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องครับ ก็พาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับผม ก่อนงานจะเริ่มนะครับ ตรงนี้จะมีที่เดอะมอลล์นครราชสีมาครับ ชื่องาน Gradent of Love นะครับผม งานนี้จะมีช่วงวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะมีการ ออกบูธนะครับ ขาย ไม้ประดับนะครับผม ตรงนี้จะมีขายไม้ประดับนะครับผม มากมายหลากหลายชนิดนะครับผม สายรูนะครับนี่สายรู ใครชอบภูชรูพวกรูรูนี่ก็นี่มีครับนี่ Silver Sword ไหมครับเนี่ย แต่ยังไม่แปลงร่างนะครับ นี่ก็เป็น ตระกูลพลูนะครับเนี่ยแล้วก็มีพวกเงินไหลพวกอะไรเนี่ยครับ มี นี่ ตัวนี้ พราวมณีนะครับผม มีด้วยครับ มีหลากหลายแล้วก็ โคโรคาเซียนะครับ ก็มีครับเนี่ยมีหลายตัวเลย นี่ ตัวนี้ราคาก็เบาลงนะครับสำหรับเจ้าจุดดำนะครับ นี่มีหลายตัวนะครับ หลายๆตัวราคาลงแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ก็ เชิญมาชมได้ครับ เปิดงานวันแรกพรุ่งนี้นะครับผม นี่ อันนี้เขา กำลังปิดงานเขาไม่ใช่สิเขากำลัง จัดร้านกันครับ บางร้านก็กลับไปแล้วนะครับ คือจัดเสร็จก็กลับไปเพราะว่าเตรียมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เปิดประมาณ 10 โมงเช้านะครับผม นี่ก็มีวัสดุปลูกนะครับ ก็มี ไม้ฟอกอากาศนะครับผมพวกตระกูลฟิโรก็มีนะครับผม ตัวนี้เป็น Ring of Fire นะครับผม อีพีก็มีนะครับผมมี ใบก้ามปูก็มีครับผม นี่น่ารักดี ตัวนี้น่ารักดี พริกประดับนะครับ สีม่วงพริกประดับสีม่วงน่ารักดีนะครับผม อันนี้เขาเรียกอะไรโมกด่างปะครับเนี่ย สวยดีนะครับ เป็นโมกด่างแคระด้วยมั้งเนี่ย นี่ก็ปูบาซินน่าจะ2 สีมั้งครับเนี่ยปูบาซิน นี่มีไข่แมงด้วย นู่นนะครับ ก็ ตระกูลปีนเสาปีนตอทั้งหลายครับ มีเยอะครับผม นี่ สีชมพูเราก็มีครับผม อันนี้มันใช่ Pink Princess ไหมครับเนี่ยน่าจะใช่เนาะ น่าจะใช่ส่วนนี้ก็ผมก็ชอบตัวเนี้ย ความชอบส่วนตัวผมก็ปล่อยให้เขาใหญ่อย่างเงี้ยที่บ้าน ปีนมะม่วงนะครับช่วงนี้ ตัวอีพิด่างขาวนะครับผมให้มันฉีกใบใหญ่ๆนะครับผม ไม่ขายครับ เอาไว้ดูครับราคามันถูกไม่ขายของผม นี่ ซิงโคเนียมเงินไหลมาด่างขาวนี่ก็สวยนะครับผม อันนี้ด่างโหดจริงครับเนี่ย โอ้โหเถานี้สวยครับเถานี้สวยจริง สวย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  นี่ก็ สายเขียวต้องมานะครับสายเขียวตอนนี้พวกสายเขียวมากันแล้วนะครับผม นี่โอ้โห อันนี้ผมก็ชอบของเขาครับเห็นจากงานก่อนแล้วครับผมก็ยังชอบเขาอยู่ครับอาโรคาเซียนะครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้นี่ก็น่าสะสมนะครับสายสะสมนะครับตอนนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับผม นี่ก็สวยนะครับใบเลื่อยสีทองไหมครับเนี่ย นี่สิ นี่สิสายรู สายรูรูเนี่ยครับผมว่าสวยครับนี่แล้วก็มี Silver Sword นะครับ ฟิโลดาบเงินนะครับผม นี่ต้นนี้อันนี้เขาแปลงร่างแล้ว นี่เป็นดาบแล้วครับ ดาบนักรบโรมันนะครับผม นี่ มาดูตัวไว้บ้างนะครับตัวนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาถามรายละเอียดกับ พ่อค้าแม่ขายกันเองนะครับ วันนี้ก็ตามนี้ก่อนนะครับนี่ สวยๆนะครับเนี่ย ขึ้นยอดแล้ว เยอะครับ วันนี้เรามาโฉบกันก่อนนะครับผม นี่เบอร์จิ๋วๆลายจัดๆมีนะครับเนี่ย พรุ่งนี้ถ้าใครสนใจก็ ติดตามชมต่อนะครับเดี๋ยวจะมาถามให้นะครับเขาขายเท่าไหร่ครับผม นี่ต้นนี้สวย ลายเด็ดลายเด็ดนะครับเมื่อก่อนแพงมาก โอ้โหอันนี้โหด อันนี้โหดนะครับผมเนี่ย สวยสวยสวย เขาปิดไฟละเขาไล่ละ <laughs> เขาปิดไฟไล่แล้ว ผมอยู่นานไปนะครับนี่ก็ มีบอลกระดาษ อันนี้ก็จะมีพวกเสน่ห์จันทร์ด้วยนะครับสายเสน่ห์จันทร์ก็มีครับตัวนี้ น้องดาวนะครับน้องดาวมีด้วยนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับ ร้านนู้นผมเห็นบอลสวยๆเลยครับ บอลสีมีนะครับบอลสีมีหลายเจ้านะครับ บอลกระดาษไซส์ใหญ่ก็มีนะครับเนี่ยบอลสีมีครับผม เนี่ยครับเสน่ห์จันทร์ก็มีเยอะนะครับผมก็ มีหลายเจ้าหลายต้นนะครับผม มีอยู่ครับ งานนะครับ Garden of Love นะครับผม มี ตัว ชวนชมด่างหินอ่อนนะครับ แล้วก็พวกซิงโกเนียมมีเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ บอลกระดาษ ต้องเสียงสูงนิดนึงนะครับ เพราะมัน ยืดนะครับ เป็นบอลกระดาษ ไม่ใช่บอลกระดาษธรรมดานะครับผม อันนี้ พาเลโซแต่ลายไม่ค่อยชัดเพราะว่าเลี้ยงในร่มชัวร์ครับอย่างเงี้ย นี่ไม้เล็กๆเนี่ยสวยนะครับ ไม้เล็กๆเขาเรียกอะไรละอองดาวอะไรสักอย่างป่ะครับเนี่ย ปึ๊บพวก อะไรนะอีโกเนียใบเนี่ยครับ สวยๆ มีเยอะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยชมกันนะครับผม ช้างเหลืองก็มีนะครับ ช้างเหลืองแจ่มมากครับผม เจ้านี้เราพรุ่งนี้ค่อยมาดูครับเขาขายเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ก็พวกตระกูลซิงโกเนียมครับเงินไหลมา ช้างไม่หลายตัวนะครับผม ข้างหลังยังมีช้างด้วยนะครับ อันนี้จักกริ้งใช่ไหมครับ ตัวนี้จักกริ้งใช่ไหมครับ นี่ก็จักกริ้งครับไม้สะสม นะครับผม ลายๆครับผม อันนี้น่าจะเป็นจงอางด่างครับ จงอางด่างแน่ๆเนี่ยครับ
ข้างนอกเขามียามเดินไหมคะ มียามเฝ้าไหม
ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อยู่คนนึงนี่แหละครับ
ซิงโกเนียม สำคัญนะครับอาโรคาเซีย ตัวนี้เป็นโอกินาวา สวยๆครับ ช้างเหลืองลายเด็ด ช้างเบลเลอร์เลยครับ ช้างก็ใหญ่โอกิก็ใหญ่ ใบนี้สวยมาก โอ้โอกิ ใบยังสวย โน่น กล้วยด่างครับฟลอริดามีแดงอินโดนะครับ มีเยอะเลยครับ เนี่ยครับภาพรวมงาน สวยงามนะครับก็ ทางเข้าห้างเลยนะครับผม อยู่ใต้หลังคาครับไม่ร้อนนะครับผม แค่อบอ้าวนิดหน่อยครับฝั่งนี้ก็จะมีร้านนะครับอีกหลายหลายร้านเลยนะครับผม อันนี้เราก็พามาเยี่ยมชมส่วนหนึ่งก่อนนะครับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง3 ทีพี่น้องก็ ขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ
เอากล่องนี้กลับไหมตุ๊กตาที่จะไว้นี่ก่อน